สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูกันในเรื่องการคูการคูณเมทริกซ์กับจำนวนจริงนั่นเอง การคูณเมทริกซ์กับจำนวนจริง ในคาบที่แล้วเราดูการบวกไปแล้ว การบวกแถวต้องเท่าหลักต้องเท่าเราถึงจะจับมาบวกกันได้ในตำแหน่งเดียวกัน ทีนี้การคูณเมทริกซ์การคูณเมทริกซ์คูณยังไงนะคะ ก็การคูณเมทริกซ์กับจำนวนจริงนะในที่นี้ คูณเมทริกซ์กับจำนวนจริง คูณยังไงนะคะ เราก็จะมาดูกันในวันนี้ ให้ A เนี่ยเป็นเมทริกซ์แถวที่ M หลักที่ N นะคะ ก็คือมี M แถว N หลัก และ C เนี่ยเป็นจำนวนจริง ก็คือเป็นเลขใดๆก็แล้วแต่ที่เราเรียนกันมานะคะ ผลคูณของ C กับเมทริกซ์ A เนี่ยจะได้เมทริกซ์อันนี้ออกมานะคะ เอาง่ายๆ เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้ C คูณ A ก็คือ C ก็คือเลขใดๆก็แล้วแต่คูณกับเมทริกซ์ A เราไปดูตัวอย่างดีกว่า ตัวอย่างนะคะก็คือให้เมทริกซ์ A มาแบบนี้ จงหาลบสามคูณ A นะคะ ลบสามของเรานี่แหละคือค่าคงที่หรือจำนวนจริงกับเมทริกซ์นั่นเอง คูณกันนะคะ ลบสามคูณกับ A หาได้ยังไงนะคะ เราก็จะมาดู ก็เอาลบสามคูณกับเมทริกซ์ A ก็คือสองลบหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ พอเสร็จแล้วนักเรียน เอาลบสามไปคูณกับทุกตัวในเมทริกซ์ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นลบสามคูณอยู่กับสองในตำแหน่งแถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่ง ต่อไปแถวที่หนึ่งหลักที่สองก็คือลบสามคูณกับลบหนึ่ง ต่อไปลบสามคูณกับหนึ่งและลบสามคูณกับศูนย์ และนักเรียนก็หาผลคูณนะคะ หาผลคูณออกมาแต่ละตัวตำแหน่งอยู่ที่เดิม ลบสามคูณสองได้เท่าไหร่ ได้ลบหก ลบสามคูณลบหนึ่งได้สาม ลบสามคูณหนึ่งได้ลบสาม และลบสามคูณศูนย์ได้ศูนย์ คำตอบที่ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือการคูณเมทริกซ์กับจำนวนจริงนะคะ ไม่ได้ยาก ก็คือเอาไปคูณทุกตัวในเมทริกซ์นั่นเอง แค่นั้นเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูข้อนี้บ้าง ข้อนี้ปนทั้งคูณและบวกนะคะ เราไม่เยอะนักเรียนต้องค่อยๆดูนะคะ อ่ะ เมทริกซ์ A มีสามหลักสองแถวก็สองแถว สองคูณสาม สาม สองแถวสามหลัก สองแถวสามหลัก สองคูณสามแถวคูณหลักนะคะ อ่ะ A บวก สอง สอง บี เมทริกซ์ A ก็เขียนปกติก็คือ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง ลบ หนึ่ง สาม อันนี้เมทริกซ์ A บวก สอง เมทริกซ์ B B คือลบ หนึ่ง หนึ่ง สอง ลบ สอง ลบ หนึ่ง สาม แบบนี้ พอเสร็จแล้วนักเรียนเอา สอง คูณเข้าไปก่อน ตัวหน้ายังเหมือนเดิมนะ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง ลบ หนึ่ง สาม ตัวหลัง เอา สอง เข้าไปคูณ สอง คูณลบ หนึ่ง ก็ได้ ลบ สอง สอง คูณ หนึ่ง ได้ สอง สอง คูณ สอง ได้ สี่ สอง คูณลบ สอง ได้ลบ สี่ สอง คูณลบ หนึ่ง ได้ ลบ สอง และตัวสุดท้าย สอง คูณ สาม ได้ หก นะคะ ก็จะได้เมทริกซ์ตัวหลังออกมา เสร็จแล้วเราก็บวกกันตามปกติ ก็คือตำแหน่งเดียวกันเอามาบวกกันนะคะ ก็จะได้เป็น อ่ะ เท่ากับตรงนี้แล้วกัน ตำแหน่งเดียวกันบวกกัน หนึ่ง บวกลบ สอง ได้ลบ หนึ่ง นะคะ ต่อไป อ่ะ แป๊บหนึ่ง อันนี้ได้ สอง สิ ถูกต้องไหม คูณเข้าไป ต่อไป หนึ่ง บวก สอง ได้ สาม ศูนย์ บวก สี่ ได้ สี่ ดูตำแหน่งเดียวกันนะคะ สอง บวกลบ สี่ ได้ลบ สอง ต่อไป ลบ หนึ่ง บวกลบ สอง ได้ลบ สาม และตัวสุดท้าย สาม บวก หก ได้ เก้า ก็จะได้คำตอบออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ จงจะเขียนแทนผลคูณของเมทริกซ์ A กับลบหนึ่งด้วยลบ A ก็คือไม่ต้องเขียนตัวเลข เขียนเครื่องหมายลบเข้าไปเลย เพราะอะไร เพราะลบหนึ่งคูณ A ก็ได้ลบ A แบบนี้นะคะ อันนี้ข้อสังเกต ค่อยๆดูนะคะ อันนี้ไม่ยากก็คูณ นักเรียนสามารถเอาค่าคงที่เข้าไปคูณกับในเมทริกซ์ทุกตัวได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ